สวัสดีค่ะ นกแก้วสาวน้อยยิปซีจาก Facebook ดูดวงไพ่ยิปซีกับนกแก้วสาวน้อยยิปซีนะคะ วันนี้เราก็มาดูดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16-31 สิงหาคม พศ 2562 กัน แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าการดูดวงของคนที่เกิดวันทั้ง 7 นั้น เป็นการดูดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงที่ใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดดูดวงอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับดูดวงนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูดวงนั้น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกแก้วในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ะ เรามาดูดวงโดยรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันนะคะ ว่าดวงโดยรวมของคุณในช่วงนี้จะเป็นเช่นไร ใบแรกได้ Queen of Swords ใบที่ 2 ได้ The Wheel of Fortune ใบที่ 3 ได้ 3 เหรียญ ชีวิตของคุณค่อนข้างปกติ ไม่มีเรื่องหวือหวา ไม่มีเรื่องอันตราย หรือว่ามีเรื่องที่ต้องเตือนอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดที่วางแผนไว้ดีอยู่แล้ว ชีวิตคุณช่วงนี้คุณวางแผนไว้ค่อนข้างรอบคอบ แล้วก็ไม่มีเรื่องฉุกละหุกสักเท่าไหร่ เพราะคุณเตรียมแผนรับมือไว้ตลอดเวลานะคะ ต่อไปเรามาดูดวงการงานสำหรับคนที่ทำงานแบบประจำกันใบแรกได้ Queen of Cups ใบที่ 2 King of Cups ใบที่ 3 The High Priestess การงานของคุณในช่วงนี้เป็นไปอย่างสงบสุข แล้วก็เป็นงานที่คุณจะต้องได้ใช้ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ อะไรที่คุณมีมาคุณได้ขุดออกมาใช้หมดในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำงานอย่างใจเย็น ทำงานแบบใจร้อนไม่ได้ เพราะว่างานนี้คุณจะต้องรับผิดชอบแบบค่อนข้างเนียบเลย ต่อไปดวงการงานสำหรับคนที่ทำงานแบบอิสระฟรีแลนซ์นะคะ ใบแรกได้4ถ้วย ใบที่ 2 8ไม้ ใบที่ 3 Knight of Coins การงานของคุณค่อนข้างโอเค เป็นไปอย่างเรียบง่าย มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ตัวคุณรู้สึกว่าขี้เกียจ อุปสรรคของการทำงานเลยคือขี้เกียจ คุณมองว่ามันก็ดีอะ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ แถมวันเวลาก็ไม่ชนกัน ทำยังไงก็ได้ แต่บางทีก็ระวังว่าดินพอกหางหมูหรือว่าทำตัวสบายมากเกินไปเนี่ยจะเป็นภัยในภายหลังนะคะ อันนี้ก็เตือนด้วยความหวังดีค่ะ เรามาดูดวงการงานสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ แล้วก็รอคอยงานอยู่นะคะ ใบแรกได้ The Emperor ใบที่ 2 4ไม้ ใบที่ 3 3ไม้ คุณจะต้องออกเดินทางหางานที่อยู่ไกลบ้าน ไปต่างจังหวัด ต่างถิ่น หรือไปที่ที่คุณไม่คุ้นเคยเลยได้ ก็โอเคนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ไปสถานที่ที่ใกล้น้ำ จะทำให้คุณได้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่คือตามที่ไพ่แนะนำเนาะ ต่อไปดวงการเงินของคุณในช่วงนี้ ใบแรกได้ 8 ดาบ ใบที่ 2 4 ดาบ ใบที่ 3 4 เหรียญ การเงินของคุณค่อนข้างแย่ มีเงินแต่ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายที่รออยู่ มีสิ่งที่วางแผนไว้ที่จะซื้อหรือว่า บางสิ่งบางอย่างที่ จะต้องเอามาให้ได้ หรือมีค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เป็นหนี้อาจจะเป็นหนี้หรือว่าเป็นสิ่งที่ต้อง จ่ายในภายภาคหน้าที่ค่อนข้างก้อนโตเลยอะ ทำให้คุณรู้สึกเครียด อดมื้อกินมื้อแล้วก็ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอบางคนอาจจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากเกินไปด้วยซ้ำนะคะยังไงก็ขอให้ระมัดระวังในการใช้เงินแล้วก็ดูแลสุขภาพไปในตัวนะคะอย่าเพิ่งฝืนตัวเองมากเกินไป ต่อไปดูความรักสำหรับคนมีคู่ใบแรกแทนคนที่เกิดวันพฤหัสบดีใบที่2แทนแฟนของคุณใบที่3คือสถานการณ์ใบที่4คือบทสรุปใบแรกได้ไพ่ Page of Wands ใบที่2 10 ไม้ใบที่3 The Hierophant ใบที่4 5 เหรียญความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนในช่วงนี้เป็นไปอย่างเรียบง่ายเรียบง่ายเกินไปจนมีความรู้สึกว่า เหินห่างกันแล้วอยากให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีแล้วบอกว่าเธอไม่เหมือนเดิมแล้วพยายามหาเรื่องทะเลาะกันจนมันดูงี่เง่าเกินไปทั้งๆที่มันก็เรียบง่ายดีอยู่แล้วจะหาเรื่องทะเลาะกันทำไมซึ่งคุณต้องเห็นใจแฟนคุณด้วยว่าช่วงนี้แฟนคุณค่อนข้างทำงานหนักเขาอาจจะไม่มีเวลาให้คุณก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้มีใครหรือว่ามีมือที่3หรือว่ามีอะไรนะคะดวงความรักของคุณค่อนข้างปกติดีค่ะ ต่อไปดวงความรักสำหรับคนโสดสนิท ใบแรกได้7ดาบใบที่2 2เหรียญใบที่3 3ถ้วยนะคะให้ระวังว่าคุณจะไปเป็นมือที่3ของคนอื่นจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาจีบคุณหรือว่าคุณเนี่ยไปหมายตาใครชอบใครไว้แล้วก็มีเพื่อนสนิทแนะนำให้ไปคุยหรือว่ามีคนรู้จักจะเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้กลายเป็นว่าเราไปคุยกับเขาเราถูกใจเขาแต่ว่าเราน่ะดันไปเป็นมือที่3หรือว่าไปเป็นคนคุยแบบลับๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นถ้าถอยห่างได้ในช่วงนี้คือถอยห่างไปเลยดวงของคุณเนี่ยดวงความรักของคุณเนี่ยไม่ดีเลยค่ะดวงความรักสำหรับคนโสดที่มีคนคุยนะคะใบแรกแทนตัวของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีใบที่2แทนคนที่คุณคุยอยู่กิ๊กอยู่กักอยู่ใบที่3คือสถานการณ์ใบที่4คือสรุป ใบแรกได้ Page of Swords ใบที่2 King of Coins ใบที่3 5ไม้ใบที่4 8ถ้วยนะคะสถานการณ์ของคุณบอกเลยว่าค่อนข้างตึงเครียดต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเองสรุปคือไปกันไม่ได้คนที่คุณคุยอยู่ณตอนนี้มีเกณฑ์ได้เลิกลาแล้วก็ห่างกันไปเลยคือจบกันไปเลยนะคะไม่มีเกณฑ์หวนคืนมา มันเข้ากันไม่ได้คือคุยต่อไม่ได้พัฒนาไม่ได้เลยค่ะกับคนที่คุณคุยอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ สุดท้ายดวงความรักสำหรับเพศที่3ดูซิว่าช่วงนี้จะเป็นยังไง ใบแรก Eight of Swords ใบที่ 2 The Star ใบที่ 3 The Magician นะคะ ดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่เป็นดวงความรักที่ สงบสุขและก็ปกติดีค่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องระแวงกันเนาะสำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ ยังไม่มีอะไรโดดเด่น ยังไม่มีคนถูกใจเข้ามา หรือถ้าไปจีบใครเนี่ยก็จะนกนะคะ ช่วงนี้ก็คืออยู่กับตัวเองไปก่อนเนาะนี่ก็คือดวงโดยรวมทั่วไปรายปักษ์ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ